สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เล็กนะคะ ก็จะมาแชร์วิธีการอัปโหลดคลิปใน YouTube ในคอมนะคะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เข้ามาที่ช่องของเราก่อนนะ เดี๋ยวเล็กจะเปิดหน้าช่องของตัวเองก่อนอ่ะ ประมาณหน้านี้นะคะ อ่านี้ค่ะ ด้านขวานะคะ ใกล้ๆรูปของตัวเองนะ ใกล้ๆรูปตรงนี้นะคะ กดคำว่าสร้างตรงบวกได้เลย พอกดคำว่าสร้างนะคะ แล้วกดอัปโหลดวีดีโอนะ พอกดอัปโหลดวีดีโอใช่ไหมคะ ให้เลือกไฟล์ได้เลยค่ะ ขอสักครู่นะคะ อย่าลืมเปลี่ยนภาษาด้วยนะ ไม่งั้นหาไม่เจอนะคะ อ่าเลือกไฟล์เสร็จแล้วนะคะ ดูด้วยนะคะว่าเราเขียนถูกหรือเปล่า ถ้าเราเขียนถูกก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เล็กบอกเทคนิคอย่างหนึ่งคือเวลาเราใส่ใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าเราต้องการให้คนเขารู้ว่าช่องเราชื่ออะไร เพราะบางคนเขาดูแต่ว่าเออเนื้อหาเป็นยังไง แล้วเขาไม่ได้จำช่องเรา แล้วเขาก็ลืมไปใช่ไหมคะ บางทีเขาไม่ได้กดติดตาม ให้มากดตรงคีย์บอร์ดนะ ตรง Shift นะคะ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ กด Shift แล้วก็เครื่องหมาย at นี่นะคะ แล้วก็เขียนชื่อช่องของเรา เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ มันก็จะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะ เวลาเราดูคลิปของเราอะค่ะ มันก็จะเด่นขึ้น คำอธิบายตรงนี้นะคะ อ่ะ ให้กดวางแล้วก็เขียนเพิ่มได้เลย เขียนเพิ่มได้ถึง ห้าพัน ตัวอักษรนะคะ แล้วก็สามารถใส่แฮชแท็กได้นะคะ ใส่แฮชแท็กทำให้ เอ ไอ รู้ว่า เออ ช่องของเราเกี่ยวกับอะไร อะไรประมาณนี้ ส่วนภาพหน้าปกนะคะ อัปโหลดไฟล์เนี่ย เราสามารถเอารูปนะคะ ที่ไปแต่งใน Canva หรือ CapCut มาลงทีหลังได้ หรือจะสร้างขึ้นอัตโนมัติตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ Playlist นะ อันนี้คือ Playlist ที่เราสร้างไว้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะมาสอนวิธีการทำ Playlist ใน YouTube อีกทีนึง อ่ะ ผู้ชมนะคะ เลือกไม่วิดีโอ ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก อ่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็ไม่เหมือนกัน คือผู้มีผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้น แสดงเพิ่มเติมนะคะ ข้างล่าง โปรโมทแบบเสียค่าใช้จ่ายไหม ถ้าเสียก็ติ๊กไปนะคะ ถ้าไม่เสียก็ไม่ต้องติ๊ก เนื้อหาที่มีการดัดแปลง ถ้าอะไรก็ตามที่เป็นภาพวิดีโอ เสียง เพลง เอ ไอ นะคะ อ่ะ ให้กดใช่ แต่เล็กพูดเองนะคะ อันนี้กดไม่ เล็กไม่ได้ใช้ เอ ไอ นะคะ หลังจากนั้นแท็กนะคะ เราควรใส่แท็กที่มีการสะกดคำผิดบ่อยครั้ง อะไรก็ได้ที่เราคิดได้นะคะ ให้ เอ ไอ ให้ เอ ไอ ของ YouTube เขารู้นะ เดี๋ยวเล็กจะมาแชร์วิธีการใส่แท็กง่ายๆนะคะ ทำยังไง เขียนชื่อให้ถูกด้วยนะคะ อ่ะ สมมุติว่าเรา เราเขียนเสร็จแล้ว ถ้าเกิดเราต้องการ Copy ไปไว้ที่อื่น เราก็กดตรงนี้นะคะ คัดลอกทั้งหมด ถ้าเราไม่ต้องการก็กดกากบาทปิดทิ้ง ลบทิ้งทั้งหมดได้เลย เลื่อนมาด้านล่างนะคะ ก็ดูว่าเราต้องการไหม ให้เลือกตามนี้ก็คือเป็นค่า default ไม่ต้องเลือกอะไรเลย ใบอนุญาต อ่ะ อันนี้ก็คือของเขา ส่วน Remix เนี่ย เราต้องการให้คนอ่ะมา Remix คลิปของเราในช่องของคนอื่นหรือเปล่า ถ้าไม่ต้องการก็คือไม่อนุญาตนะคะ หมวดหมู่เราเลือกด้วยนะคะว่าเราอ่ะเกี่ยวกับอะไร เขาจะได้จัดหมวดหมู่คลิปเราอ่ะไปแนวทางนั้นได้ถูก ด้านล่างขวานะคะ ให้กดถัดไปได้เลยค่ะ End Screen นะคะ คือการนำเข้าวิดีโอ อ่ะ มันจะมีสี่เฟรมนะคะ ถ้าเกิดต้องการวิดีโอทั้งคู่เลยก็มาด้านซ้ายบน ถ้าจะเป็นแบบการติดตามมันจะเป็นวงกลมๆนะคะ แล้วก็มีวิดีโอที่ดูเพิ่มหลังจากคลิปเราจบเนี่ยอยู่ด้านล่าง เลือกรูปแบบได้เลยนะคะ สมมติเลือกรูปแบบนี้นะ อ่ะ ของบางคนมันจะยาวขนาดนี้นะคะ ให้มาจิ้มตรงนี้นะคะ ให้เป็นรูปเนี่ยค่ะ สี่แฉกเห็นไหม แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ ตรงมุม แล้วก็คลิกเมาส์ค้างนะคะ แล้วก็เลื่อนไปทางขวาสุด อ่า อันนี้จะเป็น playlist นะคะ เราสามารถเลือก playlist ได้นะ playlist ที่สร้างในช่องของเรา ว่าเราต้องการให้เขาดูอะไร อ่ะ สมมติเลยต้องการดูอันนี้นะคะ อันนี้เราสามารถเลือกได้นะคะ วิดีโอแถบข้างล่างนะคะ ให้เป็นอัปโหลดล่าสุด หรือเหมาะกับผู้ชม หรือเลือกวิดีโอที่ต้องการ กดปิดนะคะ เล็ก เล็กต้องการให้เขาโชว์วิดีโอเหมาะกับผู้ชมมากกว่า เล็กก็กดบันทึกมุมขวา อ่ะ พอกดเสร็จแล้วนะคะ เพิ่มการ์ดเราสามารถเพิ่มได้นะ สมมุติว่าเราพูดถึงเกี่ยวกับการทำช่องใช่ไหมคะ เราก็กดวิดีโอที่พูดถึงเกี่ยวกับการทำช่อง อ่ะ สมมติเรากดไปปุ๊บ มันก็จะมาโชว์เวลาที่เราพูด อันนี้สามารถใส่ทีหลังได้ ก็คือถ้าเราไม่รู้ว่าเวลาที่เราพูดไปเนี่ย ช่วงเวลาไหน เรามาดูในคลิปเราก่อนว่าเราพูดไปช่วงเวลาไหน เสร็จแล้วเราค่อยมาเพิ่มการ์ดทีหลังได้นะคะ อันนี้ อันนี้เล็กไม่ต้องการใส่นะคะ ทิ้งการเปลี่ยนแปลงได้เลย คลิกขวาล่างนะคะ กดถัดไป กดถัดไปอีกทีนึงนะคะ มันจะเข้ามาตรงระดับการแชร์ มีส่วนตัวไม่เป็นสาธารณะกับสาธารณะ ถ้าต้องการให้ทุกคนเห็นก็คือสาธารณะนะคะ อ่ะ ตั้งเวลาไหม ถ้าตั้งเวลานี่เดี๋ยวเล็กจะมีแชร์ในคลิปถัดไปว่าตั้งเวลาทำยังไงนะคะ แล้วควรจะตั้งเวลาไหน หรือเราไม่ควรตั้งเวลาหรือเราจะโพสต์ลงไปเลย อันนี้เดี๋ยวแชร์ให้อีกทีนึง เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการให้เป็นสาธารณะคือโพสต์เลยนะคะ ให้เรากดเผยแพร่มุมขวาล่างได้เลย อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ระบบกำลังอัปโหลดอยู่ตอนนี้นะคะ อัปโหลดอยู่ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้เล็กอัปโหลดไปแล้ว เดี๋ยวเล็กขอลบอันนี้ไปก่อน เพราะอัปโหลดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นคลิปซ้ำ อ่ะ ให้มากดตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดต้องการลบตรงตัวเลือกจุดสามจุดอะค่ะ กดลงไป ลบทิ้งถาวร กดตรงติ๊กตรงนี้นะคะ ฉันเข้าใจว่าการลบวิดีโอนี้เป็นการดำเนินการแบบถาวร ให้กดลบทิ้งถาวร มุมขวาล่างนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเราต้องการว่ามันอัปโหลดเรียบร้อยหรือยังนะคะ อ่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเล็กแชร์เทคนิคดีๆ การทำ YouTube ในคลิปหน้าให้นะคะ สวัสดีค่ะ